ป้อจื้อป้อหยัง
จันทร์ตา
ป้อจันทร์ตา นามสกุล
นันยา
อยู่บ้านหยัง
บ้านสองธาร แม่สองธาร แม่ขี้โมกอะ
อ๋อ กะ อันนี้เป๋นต้นของป้อแป๋ง
แม่นนะ
โอ้
ต้นศรัทธา
ต้นศรัทธา วัดสองธาร
แม่นนะ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหยังป้อ
ก่องข้าว
ก่องข้าว อันนี้สานเองหรือซื้อมา
สานป้อแป๋งหมดเลยครับหมู่นี้
ฮะ อันนี้นะป้อแป๋งหมดเลย
นี่ อันนี้ก็ป้อแป๋ง อันนี้แป๋ง อันนี้
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหยังอ๋อ กระเป๋า
อันนั้นกระเป๋าหิ้วนะกะ
กระเป๋าหิ้ว ป้อแป๋งตี้บ้าน
แป๋งตี้บ้าน
แป๋งขาย
อันนี้แป๋งขาย แป๋งขายหมดแล้วหมู่นี้นี่
กระติ๊บนี่นะ
แป๋งขาย
ก๊อกข้าวนี่นะ
แป๋งขาย
แล้วแป๋งขาย
แก่นละ 100
แก่นละ 100 ไปติดต่อป้อตี้ไหน
มันก็ต้อง
ตี้บ้านครับ บ้าน
แม่แจ่มเนี่ย
บ้านแม่ขี้โมก มันเป๋นแก่นแบบบ้านแม่ขี้โมกสองธาร
อ๋อ บ้านแม่ขี้โมกสองธาร
ครับ ตำบลบ้านทับ
ครับ ครับผม ไปหาป้อหั้นได้เนาะ
ได้ครับ ขึ้นไปหาได้ทุกเวลาครับ ป้อจันทร์ตา นันยา
มกได้ จอยมกอี้กะ มกอี้กะ
อ๋อ ได้หมดเลย
ได้หมด
ตี้หันในนี่ได้หมดเลย
แต่เฮาจะเอา
แล้วจะเฮาเนาะ ครับผม
เฮาจะเอาน้อยมกอี้ก็ได้
ครับ
จะเอาใหญ่
อันนี้ได้หมดอะ
ครับ ครับ
ไปจะไปเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ ป้อ แล้วอันนี้คือหยัง
น้ำต้น เปิ้นฮ้องน้ำต้นรูปร่างน้ำต้น
น้ำต้น ครับ อ๋อ มันเหมือนน้ำต้น
แม่นนะ
โอ้ กว่าจะได้น้ำต้นหนึ่งแก่นนี่ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลากะ
โอ้โห
กว่าจะจอกตอกเหลาตอกให้มันนิ่มแล้วก็ บ่ใจ้เยียะแล้งวันสองวันแล้วนะนี่
ครับ
ทุกอย่างนี่นะ
ทุกอย่างนี่นะ
ต้องใช้เวลา
ใช้เวลานะครับ
และอันนี้ก็คือ
นี่ฮ้องขะแล่มแขวนควาย แขวนงัว
แขวนงัว
นี่ตั้งหม้อ
อันนี้ตั้งหม้อ
หม้อเป๋นคนแต่ก่อนมันใจ๊อย่างอี้
อ๋อ อ๋อ ตั้งหม้อนี่น้ำกิ๋นน่ะนะ
บ่ใจ้ ใจ๊หม้อข้าวหม้อแกงอะ
อ๋อ อ๋อ หม้อข้าวหม้อแกง
จากเตามาก็
ตี้เอา
ตั้งนี่เลย
เอาหม้อแกงไป
มันจะได้ง่ายขึ้น
ทำอาหาร
ครับ ครับ
ถ้ามันฮ้อนนี่ตั้ง
ครับ
สมัยก่อนเป๋นหม้อดิน
ครับ
ถ้าตั้งเนี่ยมันจะปกกระเด้งแตก
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยมันบ่มีหม้ออันนี้
ครับ
มันจะเป๋นหม้อดินหมด
สมัยก่อนมันใจ๊หม้อดินดำฟอยปืน แล้วก็ก้นมันจะเป๋นมิ่นเป๋นดำหมดอะ
ครับ
ถ้าเฮามาตั้งนี่มันจะ
ครับ
น้ำก็มีแล้ว
ห่วงป้อกลัวเป๋นลมเนาะ <laughs> แล้วอันนี้ก๊อกน้ำกิ๋นเนาะป้อเนาะ
นี่บ่อคอกจ๊อยน้ำ เวลาเฮาไปดำหัวผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะ เฮาช่วยน้ำส้มป่อยนี่
อ๋อ น้ำส้มป่อย
ไปดำหัว ดำหัว เฮาจะช่วยน้ำกิ๋นก็ได้ เฮาจะช่วยน้ำส้มป่อยไปดำหัวชาวบ้านเวลาปี๋ใหม่
อ๋อ อันนี้เหรอ
อันนี้ด้งฟัดข้าว
ด้งฟัดข้าว
อันนี้ก๊อกตักกิ๋นน้ำนี่
ก๊อกกิ๋นน้ำ อันนี้น้ำบวย
อันนี้น้ำบวย
แล้วนี่เหรอ
อันนี้จ๊อน
จ๊อน อ๋อ สมัยก่อนเอาไว้จ๊อนข้าวเนาะ
จ๊อนนี้หีบแก๋งเนี่ย
อ๋อ หีบแก๋ง หีบแก๋ง โอ้ เด็ด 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 เอาละครับ
ก็สมัยก่อนมันมีจ๊อน
มันมีจ๊อนเนาะ
แล้วเอา แล้วเอากิ่งไม้เนี่ยมาทำ
สวัสดีครับป้อ
สวัสดีครับ พ่อต้องใจ๊ตั๋วนี้มาทำ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับป้อครับ
ครับ
ขอบคุณครับ